เอ จุดประกายฝันครูช่างไฟ เอ คือเด็กหนุ่มที่หลงใหลในโลกของไฟฟ้ามาตั้งแต่จำความได้ เขามีความฝันที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือการเป็นครูผู้จุดประกายความรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไป วันหนึ่งเอได้มาเยี่ยมชมตึก TEP ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งหนึ่ง และสายตาของเขาก็สะดุดเข้ากับป้ายที่เขียนว่า สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า TEP ที่นี่ไม่ได้แค่สอนให้เป็นช่าง แต่สอนให้เป็นครูช่างไฟฟ้าที่สื่อสารได้ทั่วโลก เมื่อเดินเข้าไปในห้องเรียนเอพบกับบรรยากาศการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยพลัง อาจารย์กำลังสอนเรื่องวงจรไฟฟ้าเป็นภาษาอังกฤษสลับไทย นักศึกษาชายคนหนึ่งกำลังตอบคำถามอาจารย์อย่างฉะฉาน ถัดไปคือห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย นักศึกษากำลังลงมือปฏิบัติจริงในห้องแลบไฟฟ้า พวกเขาได้เรียนรู้และทดลองทุกอย่าง ตั้งแต่วงจรไฟฟ้ากำลัง และอิเล็กทรอนิกส์ ไปจนถึงระบบไฟฟ้าในอาคาร ที่นี่ยังฝึกฝนทักษะอย่างมืออาชีพ ทั้งการเขียนแบบและควบคุมระบบไฟฟ้าอัตโนมัติ เอ เห็นนักศึกษากำลังใช้คอมพิวเตอร์เพื่อออกแบบระบบควบคุมที่ซับซ้อน เพราะการเป็นครูที่ดีต้องเก่งทั้งความรู้และการสื่อสาร เอได้เห็นภาพของรุ่นพี่ที่กำลังฝึกสอนในวิทยาลัยเทคนิค พวกเขาเรียนรู้วิธีถ่ายทอดความรู้แบบครูช่างมืออาชีพ และฝึกใช้ภาษาอังกฤษเชิงเทคนิคจนคล่องแคล่ว โลกกว้างเปิดรอพวกเขาอยู่ นักศึกษา TEP ยังมีโอกาสฝึกงานกับบริษัทชั้นนำ เพื่อเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ด้านพลังงานและระบบอัตโนมัติ เป็นการก้าวจากห้องเรียนสู่สนามจริง เมื่อจบการศึกษาบัณฑิตจะเพียบพร้อมไปด้วยความรู้ด้านไฟฟ้า ความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษ และทักษะการสอนเพื่อเป็นผู้นำทางอาชีพ พร้อมเป็นทั้งครูทั้งช่าง และนักสื่อสารมืออาชีพ เอตัดสินใจได้ทันทีที่นี่คือเส้นทางของเขา คือสถานที่ที่จะทำให้เขาได้สร้างอนาคตให้ตัวเอง และจุดไฟให้คนอื่นอย่างที่เคยฝันไว้ สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า TEP คือเส้นทางสำหรับคุณที่จะได้เรียนสองภาษาได้สองอาชีพ ทั้งช่างไฟฟ้าและครูเทคโนโลยี และพร้อมที่จะจุดประกายอนาคตให้ลุกโชน
สวัสดีค่ะ พวกหนูนักศึกษาครูไฟฟ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า TEP นะคะ